สวัสดีครับ โรงเรียน Banbangkong ได้ดำเนินงานตามนโยบายห้องเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง การดำเนินงานของเรานั้นจะเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี การดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพนั้นจะประกอบด้วยองค์ประกอบ ห้า ด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่ง ด้านคุณภาพครู ด้านที่สอง ด้านคุณภาพผู้เรียน ซึ่งโรงเรียนของเรานั้นได้แบ่งออกเป็น สาม ระดับด้วยกัน คือระดับปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงปีที่ห้า และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทั้งสามระดับนี้ได้ดำเนินการอย่างเข้มข้น โดยมีเกณฑ์และองค์ประกอบต่างๆ เข้ามาเป็นตัวชี้วัด ในด้านที่สาม ด้านคุณภาพห้องเรียน ด้านที่สี่ ด้านคุณภาพผู้บริหาร และด้านที่ห้า ด้านผู้สนับสนุนการศึกษา ซึ่งแต่ละองค์ประกอบแต่ละด้านนั้น คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ทุ่มเท และได้ดำเนินการอย่างมีคุณภาพ ต่อไปนี้ท่านจะได้รับชมการดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียน Banbangkong ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ห้องเรียนชั้นป หกทับสอง เป็นห้องเรียนคุณภาพการเขียนเรื่องตามจินตนาการ ซึ่งเด็กๆจะได้ฝึกในเรื่องของการเขียนตามจินตนาการ ตั้งแต่เรื่องของการใช้ภาษา เรื่องของการฝึกประสบการณ์ การ เก็บประเด็นในเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงนักเรียนจะต้องนำความรู้ที่ได้ ในการฝึกการเขียนเรื่องจากภาพหรือว่าตามจินตนาการนะคะ ไปสู่ระบบของการสอบ ซึ่งในข้อสอบ โอเน็ต ที่มีการจัดการสอบของ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ก็จะเป็นการเขียนเรื่องจากภาพ โดยนักเรียนจะต้อง ใช้จินตนาการควบคู่กับรูปภาพที่กำหนด นักเรียนส่วนใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการของนักเรียนแต่ละคนได้เป็นอย่างดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริวิภา สิริขันธ์ค่ะ การเขียนเรื่องจากภาพทำให้หนูได้มีจินตนาการและได้เรียนรู้ด้านภาษาไทยมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบุรณรินทร์ ไพประเสริฐครับ วันนี้จะมาบอกเรื่องที่ได้เขียนการแต่งเรื่องที่คุณครูให้ครับ ได้มีความรู้เกี่ยวกับการแต่งเรื่องขึ้น แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับภาษาครับ แล้วก็จะได้สะกดคำถูกครับ แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งมากขึ้นครับ สิ่งอื่นมากขึ้น
จากการที่ได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่าคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาของเรานั้นได้ทุ่มเททั้งความรู้และความสามารถเพื่อที่จะทำให้เกิดห้องเรียนที่มีคุณภาพ ซึ่งจะส่งผลทำให้องค์ประกอบในแต่ละด้านตามเกณฑ์ที่กำหนดในตัวชี้วัดต่างๆ ประสบผลสำเร็จดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านคุณภาพครู คุณครูมีการแต่งกายสุภาพรักเด็กใช้ภาษาการพูดที่มีความสุภาพเรียบร้อย เป็นแบบอย่างที่ดี มีเอกสารประจำชั้นเรียน ประจำวิชาอย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีการออกแบบและจัดทำแผนการเรียนรู้ มีรายงานผลการพัฒนาคุณภาพเด็กเป็นรายบุคคลเพื่อให้ผู้ปกครองทราบ ในด้านที่สอง ด้านคุณภาพผู้เรียนระดับประถมวัย จำนวนนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินชิ้นงาน และการพัฒนากล้ามเนื้อมือสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด ร้อยละหกสิบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษา ปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้า มีค่าเฉลี่ยภาพรวมของนักเรียนทั้งชั้นในการอ่านคำพื้นฐานสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด ร้อยละหกสิบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ค่าเฉลี่ยภาพรวมของนักเรียนทั้งชั้นในการเขียนเรื่องตามจินตนาการสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดร้อยละหกสิบ เด็กมีระเบียบวินัย มีการแต่งกายที่สุภาพสะอาดและถูกสุขอนามัย แสดงออกถึงความสนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียน กล้าแสดงออก มีจิตใจที่ร่าเริง แจ่มใส ในด้านที่สาม ด้านคุณภาพห้องเรียน ห้องเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด มีมุมส่งเสริมการอ่าน โต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนและคุณครู มีความสะอาดเรียบร้อย ไม่มีรอยขูดขีด มีป้ายนิเทศ เชื่อมโยงเหตุการณ์ และการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์ที่ส่งเสริม การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่เด็กอย่างเหมาะสม ในด้านที่สี่ ด้านคุณภาพผู้บริหาร ผู้บริหารมีภาวะความเป็นผู้นำทางวิชาการ และผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงสนับสนุนให้คำปรึกษาสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครู ใช้กระบวนการการบริหารการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และด้านสุดท้าย ด้านที่ห้า ผู้สนับสนุนการศึกษาประกอบด้วยผู้ปกครองและผู้มีส่วนร่วมในหน่วยงานต่างๆ ได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน สร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียนได้เป็นอย่างดี โรงเรียนของเราหวังว่า ห้องเรียนคุณภาพที่ได้เกิดขึ้นณขณะนี้จะส่งผลให้ผู้เรียนของเราเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างมีคุณภาพ เรียนอย่างมีความสุข เป็นเด็กที่มีคุณธรรม และมีความรู้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง สวัสดีครับ